ล่องเรือชีวิตที่ลิขิตมาด้วยกัน
เจ็บท้องค่ะ
ช่วยกูด้วย ลูกกูจะออกแล้ว
เด็กๆรู้ นมคาร์เนชั่น ยู เอช ที แคลเซียมสูง
ทุกอุปสรรคทำให้เราแข็งแกร่งกว่าเดิม ผมที่ถูกทำร้ายก็เช่นกัน ใหม่ Dove Peptide Intense Repair ช่วยฟื้นบำรุงส่วนของเส้นผมที่เสียหายในระดับโมเลกุล เพื่อผมดูแข็งแรงขึ้น สิบ เท่า ให้ผมสุขภาพดีกว่าที่เคย ใหม่ Dove
New จี ดับเบิลยู เอ็ม Tank ห้าร้อย ดีเซล เชื่อมต่อชีวิตของผมได้ง่ายขึ้นทุกช่วงเวลา ด้วยหน้าจอขนาดใหญ่ สวัสดีแท้งโทรหาผู้จัดการ และระบบสั่งการด้วยเสียง Go Beyond ใช้ชีวิตให้เหนือกว่า
โซโล กุญแจสารพัดล็อกโซโล เครื่องมือสารพัดช่างโซโลแนะนำพิเศษครีมอเนกประสงค์ปากจระเข้ three in one หนึ่ง ตัดและจับหนีบ สอง ย้ำสายไฟ สาม เบาแรง และยังมีปากเฉียง ปากแหลม ใช้งาน สามใน หนึ่ง เหมือนกัน มีจำหน่ายตามร้านเครื่องเหล็กและห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ
เครื่องดื่มรังนกบอนแบกขวดใหญ่ ผลิตจากเนื้อรังนกแท้จากถ้ำธรรมชาติฮะให้คุณดื่มเนื้อรังนกได้เต็มๆคำจนต้องเคี้ยวทุกครั้งที่ดื่มเพียง เจ็ดสิบห้า บาท ใช่ครับบอนแบกขวดใหญ่ เจ็ดสิบห้า บาท ดื่มไปเคี้ยวไปเครื่องดื่มรังนกบอนแบก
สิ้นสุดการรอคอยบทสรุปเสียงเครียดแห่งความสยองที่นำไปสู่จุดเริ่มต้นและจุดจบ
มีแต่คนจิตแข็งอย่างเองเท่านั้นนะที่จะปราบพวกมนุษย์ที่สร้างได้พลาดไม่ได้นะ
ถึงเวลาออกเดินทางเผชิญหน้ากับความสะพรึงขั้นสุดอย่ารออย่าช้า
น้องสาวผมอยู่ในอันตรายยังไงพวกผมก็จะพาน้องผมกลับบ้านให้ได้
ธี่หยดสามฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพ
อาการเจ็บคอและไออาจมีผลกับเสียงคุณ ใช้ Vicks VapoDrops รสน้ำผึ้งมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอและไอ ให้ Vicks VapoDrops ดูแลคุณ
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะมันเผ็ด
เพราะบุญเคยทำหรือจากกรรม
เบอร์ดี้เอสเปรสโซ่และเบอร์ดี้โรบัสต้าสูตรไม่เติมน้ำตาลทราย วันเกิด ยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้